รับได้เ <harmon> ท <ies> <cause> ่านี so now, ้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งรับได้เท่านี้เนาะสวัสดีทุกคนวันนี้พบกับน้องกิฟสาราเชลล์วันนี้น้องกิฟกับชิพาทุกคนมาเฮ็ดอันเระแปงกับปิ้งเป็ดเนาะเสิร์ฟเป็ดเหากอะขวบไปที่เรียบร้อยแล้วเป็ดหลังบ้านเท่าอีกกระดาษระแปงแต่ตอนนี้เราสิมาซอยอันซอยอันข้างในที่เ่าสใทรายระแป้งนะทุกคนเพื่อเอาไปคั่ว แล้วก็ห่อไปคั่วคๆๆวคๆวคัววัวอะไรกันจัเลยหอนหมันมีกินเปอรมันกินเปรงผลนตกเนาะยามผนก็จะประมาณนี้เห็นเอาน้องกินอ้างก็เลยอยากหอก็เลยเห็นกินแม่อยากเปรงกว่าฉันเจ้นี้แม่ กินเห็ดตากไดปไหมไปเคยกินบอกมินบอกกินไปเด้ออันนี้ส่วนเรตเตกกับปิ้งเป็ดนี่ชิเป็นอาหารล่ะของคนลาวเลยนะทุกคนเลยแม่ว่าเห็ดใหญ่างกระยำมันต้องไปกินคันได้กินเป็นแล้วมัต้องได้กินเรแปลงชิ้นนี้ค่ะไได้อ่ะบันนิฮากาซีนาเออกันเนาะแล้วแกที่ว่าเฮาโซเอ ไปแล้วแล้วเขาก็จะเอื้อบปิ้งกันเพราะว่าลูกเตงเขาแมนกิ๊บจะให้น้องสไส้เป็นคนตีให้น้องเพราะว่าเขา้า,าก,ากาะุบรปิดเนี่ยทุกคนเอื้อบกัดไส้ไปส่วนนี้ส่วนที่โควิดมีอย่างน้อไส้ไปแล้วปกติกะเอื้อบมันก็จะมีเครื่องเทศมันกนะ็คือพวกอันนั้นแหละแต่ว่าเขาบ่ีเนาะเาก็เลยไดาานาาไดสแบบนี้ไป ให้มักแซปนะจ๊ะปุ่งไปโลดบ่ต้องยากอันนี้กิ๊บกัเอือกตามกิ๊บเนาะภายจะเอือกน้ํก็เอือกเป็นหยัง ใส่ไปดใส่ยางนี็กล็กน้อยๆมักไผมักเซฟบไใส่ระดไพ่มักบ็เซฟบไปกันไป,ปรดดรฮะเกิดรนี่ดดีกันบ้านะสเสียงนองสาอนาันนะจนี่จ้ะอ่ะไม้เากรสิประมาณนี้นาะทุกคนกับบุมีอย่างไรครอบครัวเ่ากระไรกินไปตังสิ่นละ พอ <laughs> มิอดเห็นให้ลำบากดีได้อ่ะนี่นะคะกะไล่แล้วทุกคนนะคะจะเอาไปปิ้งกันเนาะนี่แต่บแซ่บตัวเดียวได้หน,นี่ไม่หลายปานนี่โบได้ซื้อเนาะเพราะว่าจะละโบขายแล้วเ่าก็ต้องได้เอาเงินเทามันมาเฮ็ดก,กินอ่ะไปวันแค้จะไปปิ้งกันอันนี้ก็เป็นที่ว่าเราจะเอาไปเฮ็ดหรือเปล่งคะเราจะามาคู๋อะไรนี่น ใส่กันานะไม่ชกันเอันทีนท่ว่าเครื่องน,นี่เาขูบนี้ทาเราปรุงิเใช้ส่กับเือเปกนะอ,ะอะนีิง

ตับ看看ไปก mmm. ็ดเตี่ยวตับตับเกี่ยว็ดน้ำจิ้มมันนน้ำจิ้มเียัถึงกับปร้แซ่บเลยสีมือแม่เดี๋ยวจับเติมสูตรแม่ คนมันทั่วมันหมทั่วคนทั่วใช่ไหมตวกดมันสิบ้วมันก็สิบเข้ากันน้อมเนก็ิบ นีน่จ้ะคือเฮากะช่วนพักนี่เฮากะได้หาวเนอะหาดังจุญญิตรที่ไหนก็ใส่ไฟเสริพมพงศิษทุกคนที่อย่างกวนไอ้เป็กก็ได้ไม่กินของเองคุณต้องไปซื้ออ่าแค่โอเคนะ แบ่งให้มันได้เป็นโซงจานเนาะแต่ว่าเลือดเลือดเขาลวบุ๋มว่ามันเสียกันกันเพราะว่าเขายังแงนิพี แล้วแซข้าวถ้งกับเอฟซก็คือเสด็จเพราะถ้ามันเมื่ให้มันเหลือจะรากมันนอันนี้ก็แม่ที่ว่าเฮาตรงแ็กคือ นี่จ้าอันนี้ไม่ทำจะเป็นใส่เอาไว้ใส่กับเปแปะนเนาะคือข,ข้างในข้างในมันก็มีจับใส่พวกแหนบไปเลยแล้วเอาก็ไปตีล้วยแปะก,ก่อนเนาะไป สาที่กันเนาะอีมกับน้องายอันนี้แม่เจ้าเ็รอย่แม่นี่เจียวตับบพาิมีเกียวตับซึ่งเากะเอากินตับหัาน่อย้เาจะดินลายตับหหน่อยเป็ดตัวเดียวเลยได้ตับอันเดียวต้องเซตตัวดินาเลยเาอเลยเทียงเดียวเลยเจียวตับกับคุเจียตับ เมนเลือกที่ว่าเท่าตีกันกินนี่เนาะก็คือแางแกงพันกามเล็กน่อยเนี่ยนี่ตัวนี้ละเทียงเดียวแล้วอย่านี้นะับได้ต่านี้ตัวนึ่งตัวนึงบได้ท่านี้เนาะใส่ไปเอต้องประหยัดเนาะต้อดินส่วยไลเลย อันนี้คุณใช่เลยอันนี้แม่น้องทรายเนาะถึงน้องทรายก็คือน้องของกิ๊บเองอันนี้แม่นี่แม่ถือวดหน่อยนึงโอ้ยพอเลยเขาให้อ่านนะใร ลุงทุท่งเลงๆดงทองแางนี่จะติงต็ดกันโอเ้โอเห่ามันกินดีเขาเดิหนึ่งเข่าเหนียวไว้แล้วเนาะอโอ้โหจะแซ่บมากเลยทุกคนโอ้โหใหม่ค่ะคุณแม่เมื่อกี้เปิดกระโดมใช่ไหมลูกควันทีเข้าในกั้นมันบริมีควอนแม่

เป็ดพรมีคนกเป่าเท่าบอกปซื้อทำบาไหนหลายเป็นซื้อทำมาไหนแล้วพราะว่าเป็ดเอาไรกินทาเดี๋ยแล้วหามาพรมีกินไปมีจิ้งแซบทุกคนแซ่บอะไรนี่ครับปลาไปที่ที่ไปกินอเลือดแปลงะเลืแปลงมาถึงเรื่องยัยเรื่องัอเยไเนี่ยเปย่างหรอกอ่ะอันนี้เมนเลือดแปลงอิน้าเรื่องกิ่งจะได้กระโดดประทัปีพันย่างเหรอ ทีนี้แม่ฮาวเมเบอนั้นเนาะเารมโาเรอีนีกินกะทิมาขิดเล็อดปงกันนะทุกคนนี่เคยโยกแอลกอฮอล์แล้วก็ได้ยกแล้วมันแค่ววตอนนี้แม่ทาก็ได้โรวิดโออคเพราะว่าโควิดนี่โทรหาปากิดอ้างเพื่อนะนี่เ็สมาสกินโซ่ทคนบิ่งเนาะ ้กินาเดียวก่อนนี่ไอกิ๊บีเลิมได้รนี่เลิมกินนี่ได้ไดกวี้ไเคยกินเล้าไกินแก้วขวยเนาะใชกัหมวดแล้วนี่ทุกคนเาก็กินไส้นี่ซึ่งว่าบางคนอาจจะกินกับป๋อเ็ดน่แกิกินเพ็ดกได้เอาก็ต้องกินนี่อ้าวเดี๋ยวมันจะแม่แอเจอันนี้ค่ะนี้ใช่แต่องกิน ทานี่มูซิมซี่เมือนักกกนี่แปลซีีน้องผมอ่ามันนี้ก็น้องซานี่ยโอ้ปีเปล่ือดแปลงลเมื่อค่อย่ตรนี้ักมี้าินบอทุกย่างเลเอาไปซื้อกระเป็นแหงข้าจะเป็ดกินแซ่บแซว่เอเพื่นบอมาช่วงค่อยได้เพื่นได้ค่อยเอาลงชคเพื่อนอ่ะ็นนี้ฮกัสิขอปิดคลิปพท่านีนะเพราะว่าฮก็ได้กินข้าวไปปิดที่ฮอยแล้วทุกคน ได้ยินเสียงคือกิบป่ะเสียงกบฮะนะอยู่หลังบ้านที่ว่ากิบเคยทาให้ทุกคนเบื่อนเนาะมากิบนี่น้องน้องนั่นก็เป็นน้องธรรมศาสตร์แต่นี่ฮะกับอต์ดูไปก่อนเนาะขอคนละหนึ่งลายนี่แชร์ไปเป็นกำลังใจให้น้องกิบคนนี้เน่เด้อแล้วก็ขอให้วิวน้องกิบขึ้นสูงๆเนาะ <c oughs> แล้วก็คอ,อยยังลายให้ทุกคนนั่นเป็นกำลังใจให้กิบอีกต่อไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ขอกราบสวัสดีจ้าบ๊าย